พื่อน มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักปางอยู่บ้าน อันดกเติบอยู่ปีนี้ ปีที่แล้วมันบ่ดก แต่ว่าปีนี้ดกเติบอยู่พี่น้อง เป็นบักปางหวาน หวานหวาน ขนาดอันบ่ทันละแก่เด้ หน่วยอ่อนๆก็หวานพี่น้อง ปีนี้พอได้กิน พอได้กิน สิพามาเบิ่งเด้อ ปาด คักบ่พี่น้อง คักบ่ คักบ่ พุ้นเทิงๆ บื้ยว่ะ เป็นจั่งใด นี่ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด นี่ พี่น้อง สิกินให้เบิ่ง สิกินให้เบิ่ง หวาน หวานอีหลี บ่มีแนวอื่นมาปนเลย หวานอย่างเดียว คักบ่ ปาด พี่น้อง ปาด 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 บู๊ยว่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ปาด ปาด สิกินให้เบิ่ง สิกินให้เบิ่ง ย้อนแสง บื้ยว่ะ คักว่ะ ฉ่ำๆเลย จากต้น จากต้น แซ่บคักพี่น้อง แซ่บ หวาน เห็นบ่ มันเป็นพวง แซ่บแซ่บ หวานแท้หวานว่า <coughs> พี่น้องเฮ็ดอ่างลางอยู่ เห็นดอกเทิง ปาด บักปางต้นนี้นะ <coughs> บ่ทันหวานกะหวาน เอ้ย บ่ทันได้ บอกจั่งใด บ่ทันหวานกะหวาน บ่ทันแก่กะหวาน พี่น้อง ดกคัก ดกคัก สิกินให้เบิ่งอีกหน่วยหนึ่ง หวานหวาน ดกแฮง อยากกันบ่ แปะ ตอนนี้ล่ะ จั่งมาเก็บมื้อหลัง บ๊ายบาย